ผมว่ามันเป็นเอกลักษณ์แบบว่าคนพวกนี้เขามีแบบว่ากระกระกระดูกสันหลังที่แข็งแรงเขาแบบว่าเหมือนแบบเขาแบบเคยเคยทำยังไงมาเขาก็จะทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆพวกเยอรมันเขาเป็นอย่างนั้น
เออ
เยอรมันจริงว่ะ
อืม
คนละเยอรมันพี่
<chuckles>
ได้ผมเหรอเออ
อืม
ใช่
ยังเล่นอยู่
อืม
ยังเล่นอยู่ยังเล่นอยู่ ตอนเหลือก็แบบผ่านกันไปเรื่อยแหละ ทำตอนหนึ่งเดือนอ่ะเออก็เลยแบบ
แต่ผมย้ายไปโทรศัพท์ก่อน
ไม่ซีเรียส ตอนนี้ก็รอแต่ผมคิดว่าคนหลายคนนั่นแหละรอนี่ไอ้รถเคสทรัคอะ
กระปอเหรอ
แต่คนรอคือเออรถกระป๋ออะ
รถกระป๋อ เออ
เห็นคนรอมันเยอะมากแบบ
ทำไมคนเขารอกันวะไอ้กระบะนั้นน่ะไอ้กระบะคนคนของคนญี่ปุ่นน่ะ
มันเท่พี่แบบว่ามันคือคนไทยอะเมื่อก่อนเขาไอ้ฮิตกันอยู่นะ ไอ้คันนั้นอะ
รถที่ว่าคนของคนญี่ปุ่นน่ะเหรอ
อืม
ใช่ใช่ใช่พี่กระป๋ออะอืมผมชอบเรียกกระป๋อผมไม่รู้จน
ใช่
จริง
ผมไม่รู้ชื่อจริงมัน
แต่คันในเกมมันเป็นในซูซูกิซูซูกิแครี่ตัวเก่า ตัวในบ้านเราไม่มี บ้านเรามันจะเป็นอีกหน้าหนึ่ง มันจะเป็นหน้า
ผมจะไม่ชอบข้างหลังมันแต่ว่าข้างหน้ามันทำสวยดิในเกมมันทำสวยจริง
เออใช่ อืม เออผมก็รอคันนั้นแต่อยากแต่ผมรอแน่ไอ้
พวก ในบรรดาเออ
สองพันแปด จี ที เอส พอดีชอบเฟอร์แบบสมัยเก่าไง
เฟอร์เฟอร์ก็สวยเฟอร์มันสวยอยู่แล้วเท่จัดบอกเลย
มันดูแบบ iconic ดีเลย เออเลยรู้สึกผิดหวัง
เป็นดี แอล ซี ที่บั๊กโคตรเยอะเลย
ตอนนี้ อืมจริง เราจะจะเห็นล่าสุดก็แก้พวกแบบ เออจอดรถในแมนชั่นของแต่งหายอย่างเงี้ยคือมันแก้นะแต่สุดท้ายคือใครที่มีปัญหา ก็ต้องไปเสียตังค์ซื้อใหม่แบบโอ้โหเชี่ยมาก
เออ แย่จัดเลยอันเนี้ย เออ
อืม
เออ ผมผมจำไม่ได้ว่าเจอหรือเปล่านะเดี๋ยวไว้กลับไทยกลับไปเล่นเดี๋ยวไปดู
อืม ได้ ๆ ๆ
เพราะว่า
อืม
ปีเนี้ยมันมันไอ้นี่เออ
แล้วอยู่เยอรมันเล่นไม่ได้เหรอ
ปีละ
อืม
ไปเอาโน้ตบุ๊กมา
อยู่อยู่เยอรมันเล่นไม่ได้เหรอ
ป่าวป่าพี่เขา
คอมคอม
เอาผมมันเอาผม
จะขึ้นเครื่องบินพี่
คอมคอมเขาอยู่ที่ไทย คอมเขาอยู่ที่ไทยเออ
เขาต้องกดโหมดเครื่องบินดิแกจะให้เขากดโหมดซูเปอร์แมน
<chuckles>
ไม่เขาบอกว่า
แต่รั่ว
ไม่ไม่คือผมไม่ได้เอาแล็ปท็อปมาไง
ประเทศไทยได้อยู่
ไม่ได้เอาแล็ปท็อปมาแล็ปท็
อ๋อ
อ๋อ
อปผมปลดประจำแล็ปท็อปผมปลดประจำการแล้วเล่น
แต่จริงๆเน็ตเน็ตเยอรมันมันก็ไม่ค่อยแรงอยู่ดีนะ
อืมก็เลยแบบอืมไม่เล่นไม่เป็นไร ช่วงนี้ก็แบบ ก็เป็นช่วงที่ผมเออกำลังแบบเบื่อเบื่อเกมพอดีไงก็เลยอยากจะแบบไปท่องเปิดโลกกว้างหน่อย
ไหนไหนไหนไปน่าน่าจะถ่ายคลิปนะแล้วก็เอามาไว้ลงอะไรเงี้ยเพราะ museum ปอร์เช่
อ่า
museum เบนซ์เนี่ยผมดูอย่างเยอะเลยออดี้ก็ไอ้นี่ดูอยู่ ของเฟอร์
หน่อยจะได้ไปวันปีนี้ก็อืมปีนี้ผมได้ไปก็มีแค่ Mercedes-Benz กับ Porsche แหละ บี เอ็ม ยังไปไม่ได้เพราะสัปดาห์หน้าน่าจะวันหยุด แล้วทุกๆที่น่าจะปิดหมด ก็เลยแบบ เปลี่ยนแผนมาก่อนคือคือถ้าจะไปจริงก็คงช่วงซัมเมอร์อะ ซัมเมอร์ได้ได้ไปดูแน่ซัมเมอร์ของของประเทศเขานะไม่ใช่บ้านเราเป็นบ้านเราเป็นคนฤดูฤดูฝนแล้ว นั่นแหละเลยแบบอะไม่เป็นไรรอได้ อย่างคือเดี๋ยวสัปดาห์หน้าต้องไปคือน่าจะไม่ได้ไปไหนไกลแล้วก็คือ หาของกักตุนไว้เพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนั้นอะ มันจะร้านหลายๆร้านมันก็จะปิดไง ก็น่าจะได้ช้อปปิ้งอาหารแบบสนุกแน่นอนรับประกัน แต่กลับมาเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมากลับไทยก็กลับมารันวงการเหมือนเดิม ไหนก็มาให้แบบเออให้ให้พี่สาแบบ กันลืมไงไม่รู้ว่าทุกวันนี้ยังลืมผมหรือเปล่าไง แต่เคยมีเพื่อนอยู่ในสปอร์ตอยู่
นึกนึกอยู่ อันนั้นก็เจอนึก
เออเออ
เดี๋ยววันนี้เออจำได้
เออ เออนานมากแล้วนู้นน่ะสมัยสมัยแบบวีด
อ่าจำได้นะ
วีด
ไม่เคยลืมคนที่ meeting meeting ด้วยกันนะ
เออ อืมเออ เพราะว่าตอนตอนนั้นไปก็คือไปอยู่กับตี้ประจำของผมนะ แต่ตอนนี้คือตี้ประจำผมก็ มีเรื่องขัดแย้งส่วนตัวอยู่
นะหายังอะไรกันวะ
เป็น ไม่ใช่ขัดแย้งแต่มันมีปัญหามีปัญหากันเรื่องแบบ มันจะมีเพื่อนผมคนหนึ่งผมไม่พูดแล้วกันว่าใครนะแต่
อ่าพูดลอยๆพูดลอย
เอาเป็นว่า mindset ก็ไม่ mindset ก็แย่แล้วพยายามปกป้องความชอบความชอบตัวเองเงี้ยแต่ไปเหยียดว่าคนอื่นอันนี้ก็ไม่เอา มันคือแบบ
ๆเขาเขาเหยียดยังไงวะ
บอกว่าแบบเราเราไม่ปกป้องแล้วมันแล้วเหมือนเขาเป็นคนที่แบบติ่งบีเอ็มด้วยไง
โอ้โห
แต่รู้สึกแล้วแล้ว
บีเอ็มก็ไม่น่ามีอีโก้ขนาดนี้นะ
มันนัดแล้วคน อืมแล้วพูดกรอกหูใส่อะแบบ
ปกติมัน
รู้สึกเหมือนโดนกัด
พูดเหรอ
ก็โดนมัน
พูดจาลบๆอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มันมันพยายามจะพูดแบบให้มันดูดีอะให้คนให้ให้ผมอะ ให้ผมมาเคารพเขาแต่มันแต่ความเป็นจริงคือมันหมู ประมาณนี้ดีกว่า เดี๋ยวไว้เดี๋ยวว่ากลับที่พักเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยซัดเลย ตอนนี้ยังไม่ได้
อ๋อ
ยังกันยังกันเออยังกัน
เดี๋ยวถือว่าคร่าวๆซึ่ง ไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ แต่ก็เล่าเรื่องมันยาว
อ่าอ่า
อืม
ไม่
ก็บูมเรื่องนี้นี่ใช่ไหมฮอลลีวูดแอคชั่นอะ
ที่รู้จัก
ใช่ครับ ใช่ๆ
หืม
ๆ ใช่ครับ
อ่าโหชอบ ผมชอบไอพีนี้ผมชอบนะได้ feel มันมันมี Easter egg หนัง ในนี้เยอะอยู่
อืม
เขาชอบเลย
ผมก็ชอบแนวนี้เหมือนกันพวกแนว
ถ้าชอบสุด
นะแบบเนี้ย
อืม
อืม
ถ้าชอบเป็นอย่างนี้แต่แต่ถ้าเกิดเอาถูกใจจริงๆก็ Street Rider อะ แบบอืม feel แบบ โคตรชอบเลย สไตล์กราฟฟิตี้แข่งแบบ ข้างทางไม่ใช่แบบสไตล์ festival อืม คนที่เคยแบบ สิ่งเอเอสเอฟซีนี่โคตรสี่นี่ถูกใจเลย
อ๋อ
แต่ นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวรอมกรามั้งเดี๋ยวมอเตอร์เฟน่าจะมี playlist บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่ ที่นี่ก็รอดูรอเล่นอยู่เหมือนกันอยากได้สามจุดศูนย์ซี
มาแล้วดิ
เอฟ แอล
แต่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 คันยังไม่มายังมาไม่ครบเออยังมาไม่ครบเตรียมอะแต่พี่รีบมาแล้วนะแต่
มา มาไม่ครบมาไหมแล้วก็เดี๋ยวมันจะมี Elite Bundle ด้วยมั้ง เป็น bundle รถ น่าจะรู้ซุปเปอร์คาร์เห็น teaser อยู่น่าจะเป็นแลมโบ
เฮ้ยยิงไปร้อยตัวเลยเลยเฮ้ยเกินไปเปล่า
นั่นแหละ
ยิงบอทไง
ร้อยแล้วเหรอ
เออ ยิงบอทไง
นั่งคุยเพื่อนคุยไปด้วยยิงไปด้วย
เออก็เข้าใจเข้าใจ อืมคือผมไม่ได้คุยกับคุณสาพี่สามามันแบบเออมันก็มีแบบ อยากจะเล่าไงว่าที่ผ่านมาผมผมไปไหนมาบ้างไง
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
นั่นแหละ ก็เลยเปลี่ยนไปยุ่งยุ่งกับโนเวย์
ใช่ เออแต่บริษัทชื่อโนเวย์ ก็เลยได้มาเต้นเรื่องเอ
แต่รู้สึกว่าดี แอล ซี นี้มัน
ไอรถ
แต่ ดี แอลซี
มัน
เนี้ยที่ผมดูอะมันมันเหมือนปูทาง ดี แอล ซี แต่ก็
อยากให้เขายืดอ่ะให้เขายืดเนื้อเรื่องออกไปอีก
รอดูคร่าวๆรอดู
เพราะว่าออนไลน์ของภาคของยังไม่นะ
ก็ก็เราคิดอยู่ว่า
ปกติปกปกติถ้าแบบว่าเป็นหนังเนี่ยผมไม่อยากให้มันยืดนะแต่ถ้าเป็นเกมอยากให้มันยืดอยู่นะ
ก็มันก็ยังไม่ปล่อย เออเออเออใช่เพราะว่า เออ ที่จะพูดแล้ววะ นั่นแหละ เพราะว่าเออใช่เพราะว่า จี ที เอ ทีหกมันเลื่อนไปพฤศจิ
พฤศจิเออ
ออนไลน์กว่าจะมาก็น่าจะปี ก็น่าจะปียี่สิบเจ็ด
ปีสองพันยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดไม่ก็อ่า Early Access ธันวา Early Access
อืม
อาจจะ
แบบทดลองระบบอะไรเงี้ย
หรือหรืออาจจะได้เฉพาะคนที่ซื้อตัวพรีเมียมอะ ตัวแพลติเนียมได้เล่นก่อนเดือนสองเดือนหนึ่ง
อืม แต่แต่ตอนนี้เราไม่รู้ความคืบหน้า จี ที หกออนไลน์อะไรเงี้ยเราก็ไม่เราก็แบบอ่ะ แต่ผมไม่อยากคาดหวังอะไรเยอะเพราะว่า ยิ่งคาดฟียิ่งยิ่งคาดหวัง feature เยอะไปแม่งก็ผิดหวังเยอะอีก
อืม
ผมขอแค่ว่าแบบอะไรที่มันเป็นข้อด้อยของภาคห้าแก้ในภาคหกให้ได้
เฮ้ย
ขอแค่นั้น
อะไรเนี่ยมันนะคืออะไรกันมันมันหมุนมันมันมันหมุนหมุนวะพี่
ไม่ต้องแบบ
เออนั่นแหละแปลก
ไม่ต้องแบบเอาให้ต้องแบบสมจริงเกินเนี่ยอันผมไม่เอาเกม จี ที เอ ไม่ใช่เกมสมจริงขนาดนั้น
มันต้องหาทางครึ่งครึ่งทางอ่ะพบไปครึ่งทางอ่ะ
ผมว่าผมผมผมไม่อยากผมไม่อยากได้แค่ภาพสวยภาพสวยมันมันซ้ำแล้วมันจำเจอะภาพเกมภาพสวยเยอะ
จี ได้แบบแบบ multiplayer นี่ก็ไม่ เออ ออ๋อ อ๋อเบส
สวัสดีครับเบส
สวัสดีครับ
เบสได้ก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดติดเนี่ย
เบสเยอะเบสเยอะ
member member
เป็น member เออเนี่ย
สวัสดีครับพี่
แต่แม่งอายุเท่ากันด้วยนะ
อะไรน้องเอ้ย
ผมเป็น member ผมได้ยินเขาว่า member ในดิสนี้ไม่ต่ำกว่าสิบรอบภายในเดือนนี้
<laughs> เออว่ามันจะได้แยกไงแต่ไม่รู้ว่าผมว่ามันเป็นเพราะอายุใกล้ๆเคียงกันมั้งพี่แบบว่าเสียงกันเลยใกล้เคียงกันหมด
ตายแน่เลยกู รอดอยู่ ชบเพลินเลยตรงนี้
อ่าแล้วก็พวกฝรั่งจะกดหา member part สองไม่เจอนะเนี่ยมีแต่กดพวกอาชีพเสริมอะ พวกรถดับเพลิงอย่างเงี้ยเออ
อ่ะสารเราคิดได้ว่า ใครที่ว่าพออัปเกรดได้มั้ง
ให้พออัปเกรดแล้วพี่
ก็จะมีถ้าพี่เดาก็จะมีไปกับเอิร์ธ
อ๋อไม่ไปกับเอิร์ธอะพี่เอาออกมาเลยเพราะว่าแบบว่าเขามาเล่นบ่อยไงแล้วก็ไม่ไม่สมัคร member ไม่เป็นไรลองไปเอาไป พี่ก็ลองแบบว่าเพิ่มยศให้เขาไปอีกเป็นอีกอันหนึง
ที่ว่ารู้สึกเหมือนทำแม่งทำแม่งเหมือนแพ้อย่างเงี้ย
ผมว่าไม่ทำให้ผมว่าอาการกลิ่นออก
ล้มบนบาเลยเนี่ย
แต่เดี๋ยวกลับที่พ่อเดี๋ยวผมจะลงทยอยลงรูปในมัสยิดเป็นมิวเซียมให้ดู
ปนวัตเออให้บอกว่าเล่นนี่พี่แต่
ผมไม่ไม่ไปว่าคงเล่นมานานแล้วไงคงแบบว่ารู้จักกับวิรุธมานานแต่ว่าผมไม่ สิบปีที่แล้วผมยังไม่มีโทรศัพท์ใช้เลยพี่ไม่รู้รู้จักใครทั้งนั้นอะ
แต่พี่ไม่คุ้นเลย
ผมเพิ่งจะซื้อเกมเมื่อสามสี่ปีที่แล้วเอง
เขาเขามาก่อนก่อนที่พี่จะมาก่อนที่พี่จะมาดินเนี่ยเออเขาใช่
ไอความสนิทแม่งไอไอเพราะไอความสนิทอะแม่งความเกรงใจมันหายหมดเลย
ใช่
อ่านี่จริงไอ้เรื่องจริง
มันอาจจะไม่ชอบ
เพราะเพราะเพราะบางทีเรายิ่งแบบว่าสมมติว่าเอ้ยแรกๆกับพอแรกๆก็สมมติว่ามาแรกๆก็เออพี่ภูมิสวัสดีครับหลังๆมาก็วันนี้แบบอย่างนั้นอย่างนี้แหละคือแบบเริ่มความเกรงใจเริ่มหายแล้ว
อ่าใช่ใช่
อ่าอาจจะพูดแบบว่าพูดจาเริ่มไม่เข้าหูบ้างแล้ว
เหมือนที่เกิดขึ้นกับไอ้จืด
อ่าเอ้ยไม่ไอ้ไอ้นั้นน่ะมันแต่ว่าผมผมว่าไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่ว่า ถ้าถ้าถ้าไอ้ตื่นแต่ไอ้ตื่นมันก็ไม่ซีเรียสไงถ้าถ้ามันซีเรียสมันก็ไอ้นี่แล้ว
มันก็ซีเรียสอยู่นะ
ผมแค่จะไม่ทำแบบนั้นอะ รถมาใช่ไหมก็คือแบบมันแต่งรถตามที่มันชอบอะพี่ล้อมันใส่ล้อสีชมพูใช่ไหมแต่ว่ารถมันแบบชอบออกแนวสีขาวๆอะไรอย่างเงี้ยมันคล้ายๆพี่สอนพี่เคยเห็นการแต่งรถพี่สอนไหม
ฮะ
อ่า
เออนั่นแหละ แล้วแบบว่าเฮ้ยแบบโอ้ยน้องเอ็งแต่งอะไรวะเนี่ยโหรู้แต่งอย่างงี้คือรู้เลยเนี่ยคนไทยอะแต่งแบบไม่มีคลาส
ทำไมสีขาวๆก็เหมือนที่ไอ้จืดชอบแต่งอนิเมะอ่ะ
อ่าแต่งแบบไม่มีคลาสแต่งแบบโอ้โหโคตรโลเลยอะไรเงี้ยอะไรประมาณนั้นอะคือแบบ
อืมอืม
ที่ที่ผมเคย
อะไร
meeting คือผมเคยเห็นแบบนั้นแล้วหลังจากนั้นมาคือผมก็เลยแบบไม่เคยไป meeting กันนะอีกเลยแล้วผมก็ meeting ไม่จบด้วยผมเป็น meeting แรกเลยมั้งที่ผมแบบว่าปฏิเสธก่อนเลยก็แบบว่าเล่นไปได้ครึ่งชั่วโมงมั้งตอนนี้กำลังเอารถโชว์กันนะเออนั่นแหละผมว่าหยุดแค่นั้นเลย ไม่ไม่เล่นต่อผมรู้สึกว่าแม่งไม่ใช่ น่าเกลียดจัด ไอ้น้องคนนั้นแม่งก็แม่งแบบเสียใจเลยอะ เอาเฮียเสียแบบว่าคือแบบชอบแบบเนี้ยคือแบบ เห็นมันเลยแต่แบบมันไม่มี meeting อื่นอะสมัยนั้นอะนะตอนนั้นผมก็ไม่ได้จัด พี่โชคก็หายไปแล้วอะไรเงี้ยแบบว่าคือไม่มีใครจัดแล้วอะ เข้าใจน้อง feel น้องมันเลย ไม่รู้เลิกเล่นเปล่าแต่เสียงแม่งเอื่อยเลยตอนแรกๆเห็นเสียงเฮฮานี่แหละ เสียงแม่งแบบงอมเลยใช่ไหม
โอ้ยเหี้ยยิงต้องเยอะไอ้สัสเสียดายว่ะ
ก็อารมณ์เหมือนมันบุลลีอะพี่ ใช่เปล่ามันโดนบุลลี
อ่าใช่ใช่ใช่ ใครใส่ล้อแบบแปลกๆอ่ะใส่ล้อสีเหลืองล้อสีชมพูสีฟ้าเนี่ยโดน
เสียดายว่ะ
เห็นอยู่
เสียดายว่ะ
ได้เลยพี่ตอนนี้ผมเกิดไม่ได้เนี่ย
คือ
อ้าว
เรื่องในเกม คือเรื่องในเกมแม่งยังเหยียดกันอะ โอ้โฮ สภาพจะหลุด
มีโครงการเนี่ยพวกเนี้ย ไม่ทำอะไรกันเลยนะโอ้โหไม่ได้ไงวะ บวกสามสิบสามเนี่ย
อ้าว
แต่พี่เดานะมันอาจจะเป็นแบบ อาจจะประมาณว่า